งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครู จะวางผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือหาประโยชน์ทางวัตถุที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส วันอังคารที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ
สวัสดีค่ะ ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ61 ปี ได้ต่อได้แถมมาอีก1 ปีค่ะเพราะว่าเกิดปลายปี ก็เลยเกษียณราชการช้ากว่า1 ปี2โรงเรียนที่อยู่นะ2โรงเรียนที่เป็น ก็เรียกว่า ให้ประสบการณ์ที่ดีๆกับดิฉันเป็นอย่างยิ่ง ได้สอน ได้ทำให้นักเรียน อ่านออกเขียนได้ ก็ต้องบอกว่า ดิฉันทำหน้าที่อย่าง สมบูรณ์แล้ว นะคะ สิ่งไหนก็ตามที่ ดิฉันได้ทำไปแล้วทำให้ทุกคนเกิดความไม่สบายใจ ไม่พอใจ ก็ต้องขอโทษ ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็อย่าเก็บไปคิด อย่าเก็บไปฝังใจมากมายนัก เพราะว่าสิ่งที่พูดไปทั้งหมดก็คือต้องการให้ ลูกๆทุกคนนั้นเป็นคนดีของพ่อแม่ แล้วก็เป็นนักเรียนที่ดีของคุณครู เป็นคนดีของสังคมต่อไป ในโอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณทางผู้บริหาร ทุก ท่านนะที่ช่วย ส่งเสริมชี้แนะแล้วก็สนับสนุนดิฉันตลอดเรื่อยมา ขอบคุณพ่อแม่ ผู้ปกครองทุกท่านที่ให้โอกาสแล้วก็ไว้ใจในการที่ให้ดิฉันได้สั่งสอนลูกหลานของท่าน ขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนนะที่คอยสนับสนุน ดูแลแล้วก็ให้โอกาสในการทำกิจกรรมเพื่อเกิดประโยชน์กับเด็กๆมากที่สุด และสุดท้ายก็คือขอบพระคุณ นักเรียน นะคะ ถ้าไม่มีนักเรียนคุณครูก็ไม่สามารถทำงานได้ ฉะนั้นประสบการณ์ต่างๆ เรื่องราวต่างๆนะก็คงจะเป็น อุทาหรณ์ ให้กับพวกเราทุกๆคนด้วย ขอบคุณพ่อแม่ ญาติพี่น้องทุกคนที่สนับสนุนจนดิฉันได้มาเป็นครูที่นี่ขอบคุณค่ะ
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุ แต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางาน
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสงวนศรีสันทัด ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปอพาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อุดรธานีเขต 3 ในวาระเกษียณอายุราชการปี 2567 ดิฉันขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการ คณะครูนักเรียน แขกผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่าน ดิฉันมีความภาคภูมิใจ ที่มีงานแสดงมุทิตาจิตในวันนี้ การที่ได้มาอยู่ในโรงเรียนบ้านปอพาน ดิฉันมีความรู้สึกดี และมีความสุข กับเพื่อนร่วมงาน กับผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน สุดท้ายนี้ ดิฉันขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลก จงได้มาคุ้มครอง ผู้อำนวยการคณะครูและนักเรียน แขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใด ให้ได้สมดังปรารถนา เดินทางไปแห่งหนตำบลใด ก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทาง ด้วยรักและผูกพัน สวัสดีค่ะ
กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาว ข้ามเหวข้ามห้วง แข่งกับดวงจะคว้าดาว
สวัสดีครับ ผมนายบุญสมชาญชำนิ ลูกจ้างประจำ ตำแหน่งช่างไฟฟ้าระดับ 4 โรงเรียนบ้านปอพาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขต 3 ในวาระที่จะเกษียณอายุราชการ ก็ขอ กล่าวคำขอบคุณ ท่านผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ทุกท่าน ที่สนับสนุน การปฏิบัติงาน ตั้งแต่เริ่มบรรจุ มาจนถึงวันเกษียณ ในวาระสุดท้าย ก็ขออำนวยอวยพร ให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการดำรงชีวิต ตลอดไปก็ขอบคุณครับ
เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานมุทิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการ โรงเรียนบ้านปอพานในวันนี้ ข้าพเจ้านายสัญญาสนทอง ในนามตัวแทนของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านปอพาน ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาอันมีค่า ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ ด้วยในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านปอพาน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเกษียณอายุราชการในปีนี้จำนวน 3 ท่าน ซึ่ง 3 ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มาเป็นระยะเวลากว่า 30 ปี และได้ทำประโยชน์คุณูปการต่อการศึกษา ในการนี้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านปอพาน ตลอดทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านปอพาน จึงได้จัดงานมุทิตาจิตเชิดชูครูผู้เกษียณขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเชิดชูเกียรติครูผู้เกษียณ และเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้เกษียณที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการมานานตลอดระยะเวลาราชการ ในโอกาสนี้ข้าพเจ้าขออำนวยอวยพรให้ผู้เกษียณทั้งสามท่าน ใช้ชีวิตหลังเกษียณราชการบนเส้นทางสายที่ 61 อย่างมีความสุข และมีสุขภาพที่ดี ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง จงบันดาลประทานพรให้ทั้งสามท่าน มีอายุวรรณะสุขะพละ ด้วยความเคารพ
สวัสดีครับ ข้าพเจ้านายจักรกิจ พันโภคา หัวหน้างานบริหารงานบุคคล และในนามตัวแทนคณะครูทุกท่าน ที่จะขอกล่าวความรู้สึกต่อผู้เกษียณอายุราชการครูทั้ง3ท่านนี้ คือคุณครูสงวนศรีสันทัด คุณครูจันไทย ชัยตา และนักการบุญสม ชาญชำนิ โดยท่านผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้ เป็นผู้ที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน รักใคร่และคอยช่วยเหลือเกื้อกูลโรงเรียนมาโดยตลอด ข้าพเจ้ายินดีและมีความสุขเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับท่านทั้งสาม และในโอกาสที่ท่านผู้เกษียณอายุราชการในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดดลบันดาล ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ และมีความสุขในการใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการในปี 2567 นี้ครับ ขอขอบคุณครับ
พวกเราทุกคนขอขอบพระคุณคุณครูที่ช่วยสั่งและสอนพวกเราทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญาทองภู อยู่ชั้นป .6 ความรู้สึกที่หนูมีต่อคุณครูจันไทยและคุณครูสงวน หนูรู้สึกว่าคุณครูเป็นคนที่สอนหนูมาตลอดและทำให้หนูตั้งใจเรียน และหนูสนุกกับการเรียนที่ได้เรียนกับคุณครู และสุดท้ายนี้หนูขอขอบคุณและหนูรักคุณครูทั้งสองคนขอบคุณค่ะ
หนูรู้สึกยังไงกับคุณครูจันทายกับคุณครูสงวนคะสองท่านจะเกษียณแล้วหนูรู้สึกยังไงบ้างคะลูก
คิดถึงค่ะ
คุณครูสอนเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะ
คุณครูใจดีไหมคะลูก
ใจดีค่ะ
รักคุณครูไหมคะ
รักค่ะ
ทำยังไงรักทำยังไง
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนชั้นม.2 ขอบคุณคุณครูที่สั่งสอนเรามาตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ตักเตือนในสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็บอกในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ หลังเกษียณก็ขอให้คุณครูมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ได้ใช้ชีวิตตามที่ต้องการ ขอบคุณค่ะ
พวกเราขอขอบคุณคุณครู สั่งและสอนพวกเราทุกคนครับ
จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย